สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปห้วยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาจับปลา จับหอย จับกุ้งนะคะ ค่ะ ปลาเยอะมากๆ เลยค่ะ แต่ว่าปลามันจะตัวเล็กนะคะ จะให้ปลาตัวใหญ่ก็ต้องช่วงหน้าร้อนค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ คนคะ น้ำใสมากๆ เลยค่ะ น่าเล่นมาก แต่มันหนาวนะคะ เราจะไม่เล่น อุ้ย
ดูนะ
เล่นสิ ว้าว อยากเล่นน้ำมากๆ เลย เขาจะไปดำปลากัน แต่น้ำตื้นนะคะ แต่ข้างล่างนั้นน้ำลึก ลึกมากเลย เราจะล้มหรือเปล่านะ กลัวโทรศัพท์ตกมากๆ เลยค่ะ โอ้ย เห็นไหม โอ๊ย ตกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนางเงือกกันไหม ดู มีปลา ทุกคนเห็นปลาไหมคะ ว้าว มีหอยด้วย ไร่ใครก็ไม่รู้นะ จะมี นี่นะคะ ก็มีปลาเยอะมากๆ เลย ดูสิคะ แต่ว่าปลามันจะตัวเล็กมากๆ เลย อุ้ย เห็นปลาไหมคะ โอ้ เห็นปลาไหม ว้าว นี่นะคะ อุ้ย ทุกคนดูสิ มันก็สวยนะคะ
อ๋อ ดี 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตี เข็มก็เหมือนแสนเลย เจอละ ดูไม่เย็นแล้ว
เลย ค่ะทุกคน เราได้ปลาแค่นี้เอง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปลานะคะ ว้าว ดูปลาสิ เดี๋ยวเราไปจับต่อนะคะ ว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน คนคะ เห็นลูกอ๊อดไหม ว้าว น่ารักจังเลย จับมันดูสิ อุ้ย อุ้ย ตลกจังเลยค่ะ อุ้ย เอ้า หายไปแล้วค่ะ มันจะมีหอยด้วยนะคะ หอยกำลังมีลูก เราจะไม่จับกินหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่หอยยังตัวเล็กๆอยู่เลย แต่เราจะไม่กินนะคะ เราจะปล่อยมันไป ค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่งจะ 12 โมงแล้วนะคะ เรายังไม่กลับนะคะ เราไปจับต่อนะคะ
ว่า น้ำปูนว่ะ เดี๋ยวน้ำปูนว่ะ
โอ้ ได้ปลาด้วย
โอ้ ปลาใหญ่อยู่ ยิงไม่โดน ฝีมือโคตรกาก
ปลาสามตัวแล้ว ปลามาเนี่ย
รอนะ
ได้ปูด้วยค่ะ ดูสิ ปูตัวใหญ่นะคะ เราจะกินมันนะคะ เฮ้
โอ้โห
อุ้ย ปลาเยอะมาก